สวัสดีนะครับผมน้องๆก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาเฉลยนะเป็นข้อสอบวิชาสังคมนะครับเข้าเตรียมทหารในส่วนของเหล่าทหารบกปี50เนาะเราก็ลองมาดูกันเลยนะครับวิชาสังคมพี่บอกเสมอว่าเป็นวิชาที่มีข้อดีก็คือถ้ารู้นะมันเป็นภาษาบ้านเราใช่ไหมมันเป็นภาษาไทยเราสามารถตอบได้เลยนะครับโดยไม่ต้องคำนวณได้แล้วคะแนนจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นมาเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเขาบอกว่าประเทศที่ประดิษฐ์เลขอาราบิก เป็นประเทศแรกคือประเทศใดนะครับเลขอาราบิกนะครับเผื่อใคร ใครก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับเช่น1 2 3 4อะไรนึกออกไหมครับนี่เลขอาราบิกเนาะก็นะครับสิ่งที่พี่อยากจะบอกไว้ในคลิปนี้นะครับก็คือประเทศที่ผลิตประเทศที่ประดิษฐ์เลขอาราบิกเนี่ยรู้ไว้เลยนะครับก็คือประเทศอินเดียครับผมนะครับ ก็จะตอบช้อย3นั่นเองเห็นไหมได้แล้วคะแนนเนี่ยนะครับนี่ขนาดพี่สอนนะยังเร็วขนาดนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวลาจริงปุ๊บเรารู้เรากาเลยนะครับเราฝนเลยเรียบร้อยนะครับได้คะแนนแล้วจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นเป็นวิชาที่น่าเก็บมากนะครับประมาณนี้นะครับเห็นไหมได้ความรู้แล้ว ครับถ้าน้องๆนะครับได้ความรู้ไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข้อสอบข้อต่อๆไปนะครับแล้วก็มีข้อสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ